สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมดจะมาทำ how to แล้วก็พร้อมกับ Review แล้วก็ swatch สีให้กับแบรนด์ illamasqua นะคะ เริ่มต้นเลยดีกว่านะ ก็หลังจากที่เราลงพวกสกินแคร์แล้วนะคะ illamasqua เขาจะมีตัวเด่นตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่มดใช้มาเรื่อยๆนะ ชื่อว่า Hydra Wheels คือมันจะเป็นเหมือน base นะคะ แต่ว่าเขาจะ เป็น base ที่เหมือนกับ fix เครื่องสำอางไว้นะคะ มันก็จะเป็นแบบตลับแบบนี้นะ แล้วก็จะมีช้อน ตัก ออกมาประมาณแบบเป็นเจล ลงมืออย่างนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ ทาลงไปที่ผิวเลย แต่ที่เด็ดเลยนะคะ คือมดจะทำการ contour หน้าโดยการ highlight shading เนี่ย โดยมดจะใช้ที่มันเป็น คือบางทีเขาก็เรียกเป็นคอนซีลเลอร์แต่ว่าของ illamasqua เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Skin Base Lift นะคะ Brightening Concealer นะ ซึ่งมันจะมีหลายสีหลายเฉดมากเลย เราเอา สีขาวก่อนเลยเนี่ย ตำแหน่งที่ต้องการ โอ้ <laughs> ตำแหน่งที่ต้องการไฮไลท์นะคะ จัดไปนะ เปิดเปิดเปิด นะคะ ก็มีใต้ตา สันจมูกนะคะ แล้วก็กระจายตรงนี้นิดนึง แล้วก็ เขาเรียกอะไรบริเวณขอบปาก แล้วก็ร่อง แก้มนะคะ ปาดตรงนี้ แล้วก็ตำแหน่งตำแหน่งที่เราต้องการให้เกิดร่องร่องแก้มนะคะ หน้านะคะ เนี่ยบริเวณนี้ปาดมาเลย อ่ะพลาดไม่ได้นะคะจมูกนะ แล้วก็ขอบหน้าผากนะคะ เราใช้ตัวรองพื้นนะคะ อันนี้ก็เป็น Skin Base เหมือนกัน Skin Base Foundation นะคะ อ่า มาใช้เบอร์เบอร์เบอร์ศูนย์หกนะคะ แล้วก็ใช้ ตัวแปรงเนี่ย แตะ เนื้อ Foundation นะ ลงแบบนี้เลย ไม่ต้องเยอะนะคะ เราเราเราค่อยๆเกลี่ยแบบ ให้มันเชื่อมต่อกันเหมือนแบบให้ให้รองพื้นเนี่ยเป็นตัวเชื่อม ระหว่าง ตัวไฮไลท์กับ shading ที่เราลงไว้นะคะ บริเวณจมูกเราจะเก็บไว้สุดท้ายค่ะแล้วเราค่อยๆปฏิบัติการนะคะ แค่นี้ค่ะก็เรียบร้อยนะคะ จะเป็นการสร้างมิติให้ใบหน้าแบบที่ฝรั่งเขาชอบทำกันแบบที่ดาราฮอลลีวูดเขาชอบแบบทำกันให้เห็นนะคะ ว่ามันมีมิติเกิดขึ้นว่าเป็นเป็นช่วงของการไฮไลท์แล้วก็ shading นะคะเขาเรียกการ contour หน้านะคะ จากนั้นเราจะใช้ loose powder นะคะ ในการเซตสิ่งที่เราทำไว้เนี่ยให้มันไม่ไม่เปียกมากเกินไปนะคะ แตะเนื้อแป้ง loose powder นะคะ เอามาเกลี่ยๆไว้อยู่บนฝาแล้วก็ใช้วิธี tap ลงไปอย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเราเซต พื้นรองพื้นและตัวที่มันเป็นคอนซีลเลอร์ตัวที่มันช่วยให้ให้เกิดมิติบนใบหน้าเนี่ยเราเซตไว้แล้วฉะนั้นถ้าเราปัดวนๆบางทีมันอาจจะเคลื่อนนะคะเราใช้วิธี tap แป้งลงไปเพราะว่าแป้งตัวนี้เบามากฉะนั้นมันก็จะแค่เหมือนกับว่า ดูสักประมาณแล้วก็เซตให้มันคงตัวคงที่สวยงามไว้ข้างบนแค่นั้นคราวนี้มาถึง item ใหม่นะคะที่ออกมาได้แบบเก๋มากๆที่มดเคยบอกเคยลงไปทีนึงแล้วนานแล้วว่าแบบรอคอยมากๆนะคะสามแท่งนี้คืออะไรเขาจะแบ่งเป็นอ่าสองแท่งที่จะเป็น gel color นะคะ gel color ก็จะมีตัวสีชมพูแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโทนสีส้มนะคะส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า gel sculpt นะคะก็คือเหมือนเป็นตัวที่สร้างโครงขึ้นมาอีกนะคะเป็นคล้ายๆกันเอามา contour เนี่ยแหละก็คือจะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าเทคนิคของเขาเนี่ยคือ อุ้งมือเราเลยค่ะ ปาดลงไปอย่างนี้ สองข้างด้วยนะ เป็นสีตรงนี้นะคะแล้วก็ เอามาอยู่ที่หน้าเงี้ย เห็นไหม ปึ๊บ มันก็จะติดเลยโดยที่แบบใช้วิธีแบบเบาๆอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน เขกหัวตัวเองอะ <laughs> เหมือนแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเลยคือเขาบอกว่าวิธีนี้มันจะทำให้เห็นสีเจลตัวเนี้ยเนื้อเจลแบบเนี้ยมันจะติดเข้าไปได้ดีกว่านะขอขอขอเพิ่มข้างนี้นิดนึงขอเขกหัวข้างนี้ ในส่วนของแก้มนะคะ gel color เนี่ยมาเลือกสีส้มนะคะเหมือนเดิมค่ะเอามาปาดตรงนี้คือถ้ามองว่าแบบ จะบอกสีมันออกเห็นไหมออกดีนะแล้วก็มันจะมีความรู้สึกเย็นๆมากๆเลยแบบเย็นผิวอะนะ ก็คือให้เกิดสีขึ้นมาตรงนี้นะคะค่ะนอกจากลงแก้มได้นะคะตัวนี้เนี่ย มันสามารถลงปากได้ด้วย ความรู้สึกก็จะแบบเย็นๆนะคะก็คือแตะแตะแตะลงไปอย่างนี้ได้เลย นะ เปลือกตาได้ก็คืออะไรที่มันอยู่ผิวบนหน้านะคะก็คือ มดว่าลงได้หมดอะ คำถามที่ตามมาแล้วสีชมพูล่ะใช่ปะคะว่าอ่ะเราไม่แต่งหรออะไรอ่ะเดี๋ยวเอามาเติมให้นิดนึงนะคะก็คือ สีชมพูเนี่ยเขาก็จะออกเป็นชมพูชมพูนะคะ เราแตะ กลาง ปากล่างนะ เอาเอาด้านในอ่ะ นี่ก็ได้ เพราะจริงๆสีส้มเมื่อกี้มันน่ารักอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องแก้มสีเดียวถูกป่ะมดบอกมาตลอดก็อ่ะสีชมพูนะคะมันก็จะเป็นชมพูชมพูน่ารัก แอบแตะตรงช่วง โหนกนิดนึงอ่ะ นี่ค่ะก็ทุบไปก็ได้ทุบทุบทุบมันก็จะเป็นแบบ นิดนึงนะคะคือเราก็ค้นพบว่าเออคือมันไม่มีอะไรติดออกมาแต่ไอ้เจลเนี่ยมันไปติดที่หน้าแทนแล้ว มันไม่เละจริงๆนะมันไม่ขุยมันไม่ยุ่ยมันไม่มันไม่พังอ่ะก็เลยว่าเออเออมันก็คงเป็นวิธีที่เขาคิดค้นกันมาแล้วเขาถึงเอามาทำนะคะนะคะเราใช้แปรงที่เราลงแป้งฝุ่นเมื่อกี้ค่ะเอามาแตะแตะแตะเบาๆคือมันจะน่าจะเหลือแป้งฝุ่นที่มันติดอยู่แบบนิดหน่อยนะคะเราเอามา tap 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 เบาๆในบริเวณที่เราลงพวก gel color ลงไปนะคะเรามาต่อด้วยการเขียนคิ้วนะคะ illamasqua เขาออกตัวใหม่ค่ะเป็น Brow Gel นะคะก็ เหมือนกับว่าเป็นเนื้อเจลเลยล่ะก็มีหลายสีนะคะแต่ว่าสีนี้ ที่มดได้มาเนี่ยมันเป็นโทนแบบ น้ำตาลอมเทานิดนึงนะก็ แปรงปลายตัดนะคะตัดตัดเนี่ยแบบชึบสี่สิบห้าองศาเพื่อจะได้ไปแตะเนื้อของตัวเจลเนี่ยแล้วเอามาเขียนคิ้วได้แตะแตะตรง หลังมือนิดนึงอ่ะคือเพื่อให้ให้เนื้อเจลมันไม่เป็นก้อนนะคะว้าวติดดีมากมาเลยอ่ะ นี่คือเทรนด์ใหม่นะคะคิ้วหนึ่งเส้น เอาเป็นว่าโครงล่างก่อนอ่ะ แล้วก็มีโครงบนนะคะ แล้วก็ค่อยถมลงตรงกลางนะคะ แนะนำว่าถ้าใครไม่เคยใช้พวก พวกแบบเจลเขียนคิ้วแบบนี้ให้ให้ใช้ทีละน้อยก่อนนะนี่มดก็แบบ ไม่ไม่ค่อยใช้แนวนี้เหมือนกันนะคะไม่งั้นมันมันอาจจะ เลอะได้นะ ในส่วนของตานะคะก็ถ้าเราจะเขียน liner แบบข้างนี้นะคะก็ง่ายๆคือใช้ gel liner นะคะเป็นกระปุกแล้วก็หาแปรงที่หัวมันเล็กๆแบนๆนะคะแตะลงไปแล้วก็ ขยี้สีอย่างนี้นะคะแล้วก็เขียนได้แต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่าต้องการเบาๆเนี่ยมันก็คือแค่แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวปัดมาสคาร่าก็ได้นะคะแต่ว่า ไหนๆแล้วเราเขียนไปแล้วอะ เราต้องเขียนให้จบ แล้วก็วาดไปเอ่อเอาให้ชิดขอบตานะคะแล้วก็ตัว gel liner เนี่ยเขาจะสามารถเขียนเป็น inner liner ได้แล้วก็เอาเข้าไปเขียนได้เลยเพราะว่ามันจะเหลวๆนิ่มๆอยู่แล้ว ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะเราอาจจะเพิ่มการ Highlight Shading โดยการใช้ตัวนี้ค่ะ Sculpting Powder Duo นะคะจริงๆมันมีสอง สอง สอง สองสีอ่าเขาเรียกอันนี้ อันนี้คืออันที่มดแบบ ใช้จนแบบว่า หลุมนี้หมดไปแล้วค่ะแล้วก็อันนี้ก็เกือบแล้วแล้วก็หักเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น คู่สีหนึ่งนะคะ อีกอันนึงเนี่ย เขาก็จะเป็นอีกคู่สีหนึ่งคือเข้มกว่าอันนี้ก็จะเข้มกว่าวันนี้จะใช้ตัวที่เข้มกว่านะคะ Illuminate กับ Nefertiti นะคะ ก็หาแปรงปลายเลขนี้นะ เอ่อเพิ่มเราเราจะต้องการ light light ดั้งเพิ่มนะคะ แตะเพิ่มลงไปนะคะ ตรงหัว คิ้วหัวตานะคะ แล้วก็ light ลงมา ที่ปลายจมูก คือต้องการให้เล็ก โด่งแค่ไหนก็ก็คือตัวนี้แหละเป็นตัวหลักที่จะช่วยได้นะคะ จากนั้นเอาอีกด้านหนึ่งนะคะ ไปแตะตัวที่เป็นสีอ่อน แล้วก็แตะลงมา กลาง สันจมูกของเรา ตาเราไม่ได้แต่งอะไรเยอะใช่ไหมเราใช้ตัวนี้แหละค่ะในการ ลง ขอบตาล่างนะคะ เราแตะตัวสีเข้มนะคะ เอาแปรงที่เป็นหัวพุ่มเล็กๆอย่างนี้นะคะ แตะตัวนี้แล้วก็ ไล่ลงมาตรงช่วง ขอบหน้านะคะ ค่ะก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการอัปเดต item ใหม่ๆ บางส่วนนะคะ แล้วก็ item เก่าๆบางส่วนของ illamasqua นะคะ ที่มดใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็ ตัวที่เป็น key หลักของวันนี้คือตัวที่เป็น gel color กับ gel sculpt นะคะ ที่เขาออกมาใหม่สามแท่งนะคะ กับวิธีที่มันแบบเขกหัวตัวเองในการใช้นะคะ ก็ลองดูค่ะ จะบอกว่า มันสวยอ่ะ ก็อย่างที่เห็นคือมันมันคือการที่แบบแท่งเดียว แล้วมันสามารถแต่งได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะคะ ยังไงขอบคุณนะคะที่ติดตามการหวังว่าเทคนิควันนี้ที่ให้ไปเนี่ยจะแบบ ได้นำไปลองใช้กันนะคะ ไปปรับใช้กับเครื่องสำอางที่คุณมีอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวที่แนะนำให้ไปลองที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ ก็คือตัว gel color นะคะ ที่ทาได้ทั้งตาแก้มปากนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นเจลเขียนคิ้วนะคะ ก็ไปลองดูค่ะ เพราะว่ามันก็ง่ายดีนะ มันก็เขียนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ